สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูเสี่ยแม็คใส่เทอร์โบใหม่ครับ อัดเก่าเจ๊งครับ เล่นลูกใหม่เลยไหนเทอร์โบ
นี้
อ๋อ เออ ใช้ไรกว่าเดิมเลย เป็นเทอร์โบจาก กาญจนบุรีครับของ ของ อ๋อ นี่นี่นี่บอก ช่างโต้งอ๋อ มาริวัน มาริวันเทอร์โบครับ จากนี่เลย นี่ครับ จัดของใหม่เลย เดี๋ยวรอชมครับ จะแรงเหมือนเดิมไหม
ยูทูบเบอร์
<laughs>
เรียกมาชุบชีวิตได้
เอ้าพี่ชูเป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอันอันที่พังนะ เดี๋ยวพาไปดูอันที่พัง
เราอู้ไหม เชื่อมเอาไว้ครับ เป็นเชื่อไว้ตี
มันปรับมามาตัวท้อง
อันที่พังก็ ใบพัดแตกหมดเลยอะ ตัวนี้คืออันอันอันที่พังนะเนี่ย นี่คือ <laughs> ความแรงครับนี่ เรียบร้อยเลย ใบพัดแตกหมดเลย อันด้านในก็แตกครับ เป็นเทอร์โบเทอร์โบประกอบนะตัวนี้ประกอบของช่างช่างโต้ง มริวันครับ ไม่ใช่โต้งสามช่านะ
No
เขาเรียกเทอร์โบอะไรนะลืม
ที ดี ศูนย์เจ็ด เอส
อ๋อตามนี้เลยเนาะ
ใช่
ที ดี ศูนย์ เจ็ด เอส เทอร์โบประกอบครับ ของนี่เลย ประกอบจาก ช่างโต้งโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวรอชมครับ เสียงจะหวานเหมือนเดิมไหม ดูใหญ่นะเนี่ยใส่ครุมาเลยอะ ใหญ่นะเนี่ยใหญ่เหมือนคนขับหรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> อันนี้ ทากาวก่อนใช่ไหม
ครับ
ทากาวประเก็นอ๋อประเก็นรอง
อย่าสั่นสิครับ
ยังไม่ได้กินข้าว
อ่ะเดี๋ยวรอชมครับ น้ำหนักก็ ถึงไหมสิบกิโล
ไม่ถึงหรอก มาห้าโล
ประมาณห้าโลเนาะ อ๋อ ขับเองซ่อมเองครับ นี่ เอาเข้าไหม เข้าที่เรียบร้อยครับ
ร้อนเอาเรื่องว่ะ
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ร้อนเหรอ
ทำตากแดดแล้วไม่มีร่มเนี่ย ไม่มีผ้าใบมากางครับหยิบแป๊บเดียวน็อต น็อตแปดตัว ท่อสี่ เอ้ยไม่ใช่ท่อเอ้ยท่อเออ อันนี้อ่ะอันนี้ออกจากไหนนี่
ไง
โอ้ งงไปหมดแล้วเนี่ย แป๊บเดียวครับจับใส่เหมือนเขาเรียกอะไร
ไม่รู้เหรอ
เหมือนหลับตาหลับตาจับใส่อ่ะ
ดีไม่ได้เลย ดีไม่ได้เลยแบบนี้
<laughs> ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่ใส่ท่อ เหลือใส่ท่อครับ ยึดน็อตเรียบร้อยแล้ว จะได้ฟังเสียงแล้วครับ ไปไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียว ทำไวมากเลยสิแม็ก เอาพร้อมฟังเสียงครับ เอาแบต คู่รวม เอา อืม เสียงเทอร์โบดังแล้วครับ หวานเจี๊ยบ เสียงก็ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมก็เทอร์โบ อันเดิมเลยยี่ห้อเดิมครับ อืม น้ำมันอะไรไหลน่ะ
น้ำมันตกมันมัน
บอก
มาน้ำมันมันมาแล้ว
โอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วเอาละ รอแต่ใส่ท่อครับ ตอนนี้ลองดูก่อน อ่ะเดี๋ยวรอดูตอน ตอนเขาซัดครับ <laughs> เอาให้รู้เนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งท่อเรียบร้อยครับ เสร็จทุกอย่างพร้อมวิ่งแล้วตอนนี้ เอา ลองอีกบ่ เอามาฟังเสียง ฉบับเต็มครับ พร้อมลุย อ๋อ หวานเจี๊ยบเลย
ได้ยัง
อ่ะ
กดยัง
ละ โอเค ลุยงานได้ครับ มาตรฐานจริงๆครับ เสียงหวานกว่าเดิมอีก นี่เลยครับ ร้านเทอร์โบ
ครับ
มาริวัน
ครับ ขับเองพังเองซ่อมเอง
ครับทำเองได้ทุกอย่างเลยสุดยอดเลยครับเสี่ยแม็ค ไม่ต้อง เสียเงินค่าช่างครับ เหลือแค่อะไรประกอบ อันนี้อะไรนี่
รถโครงแค่นั้นแหละ
โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้ชมกันคลิปหน้าครับ